อย่าเพิ่งโยนนะลูก
โอ้โห ดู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  โอ้โห พี่ไม้นะคะ พี่ไม้
เป็นคนที่ชอบให้อาหารสัตว์มากเลย
พอแล้วอย่าฝ่าเท่อย่าฝ่าเท่นะ
สายลุ้ง โอ้โหพี่ไม้
กินเลยล่ะ
ไอเดีย
ไปเท่อีหลา
เด็กน้อยอารมณ์ดีนะคะไม่ได้
ไอเดียอยู่ท่ามกลางปลานะคะทุกคน
มาอย่ามาใกล้น้อง
โอ้ยโอ้ยน้ำมันกระเด็นใส่น้อง
น้ำมันจะกระเด็นใส่น้อง
ไปฝ่าเท่
วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศ
ลงไปก่อน
บรรยากาศที่
โอ้ค่อยสั่งมา ใหม่
very good
สั่ง
อะไรนะใหม่ very good coffee
เวลาพูดคอฟฟี่ค่ะ
น้องไอเดียไม่ได้ออกบ้านนานน้องไอเดียอารมณ์ดีมากเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวอุ้มน้องขึ้นไปดูก่อนอุ้มน้องขึ้นไปดูปลาเยอะๆตรงนี้ เทลงให้น้องดู
ไอเดีย ปลาเต็มขาไอเดียเลย ไอเดีย
ขนาดไม่เห็นป่านะ
ปลาเต็มขาหนูเลย ดูสิ โอ้โห อยากให้อาหารปลาต้องมาตรงนี้ โอ้โห
เอ้ยแม่เราสู้เบิ่งแม่ป่าหลายๆ
โอ้โห
คุณยายก็คือล่าสุดเอาไอเดียขึ้นแล้วนะคะคุณยายกลัวน้อง
นั่นเราป่าเด่นลงไป
ปลา
ป่าเด่น
มันกระ
ป่าอยู่นั่น
เอามาเอาใส่เอาใส่เอาใส่
มาดูน้องเห็นแล้วดูน้องเห็นแล้ว ไอเดีย
ไม่
ดูน้องดูปลา ปลาเยอะจังเลยน้องแล้วนะ
ดูไปตรงนู้นดิ